ว้าวต่อครับต่อสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าว ภูไทครับกับช่องบ่าว ภูไทครับ พาเบิ่ง สี่สิบเก้า ลงพานสามครับ เปิดหน้าดิน เพิ่งขุดมันนอแล้วครับกลับไปพาน ซี เอ็ม ที ครับโอ้แดดคักครับแดดจนค่ำตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครับสี่โมงกว่าเบิ่งแดดครับแดดอยู่บังต้นไม้เนี่ยตอนนี้ผมยืนอยู่ต้นไม้ครับช่วงแรงๆครับเดี๋ยวพาย่างตามครับตอนนี้ตอนนี้ย้อนแสงอยู่ครับเพื่อเหลือเข้ามาเบิ่งกับฝากติดตามช่องบ่าว ภูไทมาเนี่ยครับเพื่อเหลือติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับนี่ครับที่ใช้แล้วครับประมาณนี้แหละครับตัวนี้ก็คือปรับดินครับปรับเพื่อมันหามครับขุดมันเอาแล้วครับขุดมันมันน้อยครับมันหกเดือนครับแปลงนี้นี่แหละครับลงพานสามครับก็สิได้ลงอีกรอบหนึ่งครับไถกบไปพวกหญ้าพวกลำมันที่ตัดออกแล้วครับเพื่อมันเน่าครับก่อนปลูกอ้อยเปิดหน้าหน้าแรกครับกับพาน ซี เอ็ม ที ใบยี่สิบสี่ครับตัวนี้แต่งแล้วเหรอครับโอ้เมื่อยครับเมื่อยยางแดดพร้อมอ่าที่ว่าแต่งก็คือผมได้เอาคลิปคลิปลงนะครับเพื่อเหลือยี่หูก็เข้าไปเบิ่งเอาได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเพื่อเบิ่งครับก็คือไถยามนี้อ่ะแนวเรือก็ดินมันอ่อนอยู่แล้วครับแนวเรือก็เห่าอยู่แล้วครับช่วงนี้นะ เดี๋ยวย่างพาย่างเบิ่งครับจักรอบครับ เพราะว่าแดดแห้งครับถ้า นี่ครับ อ่า สิ สิมีเห็นหอยล่อครับคือพาน สิกินไปเลยครับ เพราะว่าไถยามนี้แนวเหล็กก็เฮาอยู่แล้วครับเพราะว่าดินอ่อนครับ แล้วก็ ถ้า ถ้าดินแข็งแท้ๆเขาก็ยับมาครับยับพานมา เพื่อมันอยู่ไอ้ ไอ้นี่ครับมันจะได้อีหูหนึ่งครับเอ็ดสลักสองหูครับ อ่าเอ็ดแบบเดียวกันครับไอ้ พานหกครับพานโพนนะ เอ็ดสองหู ไถดินแข็งดินอ่อนแบบเดียวกันเลยครับ โอ้ เหม็น เหม็นขี้ตมครับ นำ แต่นี่ดินดินยังเยอะอ่อนนะครับยังเยอะเบียเนี่ย รถ ยังมีทันแข็งครับ น่าจะย้อนแสงครับ รอบนี้ ย้อนแสงแน่นอนเลย เดี๋ยวหามุมกล้องครับ โอ้ย้อนแสงครับ แดดครับ ก็เลยเฮาบ่เบิ่ง ช่องบ่าว ภูไทก็ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ ผู้ใดติดตามอยู่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ เนี่ยครับเป่ากลางครับกากบาท ที่ ที่แต่งไปเนาะครับเนาะ ยังยัง ยังเอาลงเลิกมีทันได้คักไปเลยครับ เพราะว่า อ่า ดินมันยังอ่อนอยู่ครับ ไถ กบไว้ก่อนนะครับ แปลงนี้สิบสองไร่ครับ ขุดมันน้อยอ้อ มันหกเดือน พอดีก็ได้เงินพร้อมครับได้เงินได้ไอ้นี่ ข้อยก็เอาทิ่มดินไว้ซื่อ แล้วก็ ให้เขาก็สิแปลนพร้อมให้ดินเขาก็สิผูกคือแบบนี้ แบบนี้เลยครับ ข้อยก็เอาทิ่มทิ่มทิ่มไว้ให้หญ้าขึ้นแล้วก็ หกก็คือดินสิมีแตะผุแบบนี้ ก็คือปล่อยดินไว้เพราะว่ามันน้อยเขาซื้อกันอยู่แล้วครับ วันนี้ก็ เกือบเกือบไร่ละหมื่นแล้วครับ ถ้ามันน้อยถ้าบ่เหลือปูมัน งามแน่ซื้อปุ๋ยหลายแน่ก็น่าจะได้ไร่ละหมื่น คือกันกับมันใหญ่เลยครับซูซีกับมันใหญ่ครับ พวกราคา พวกอันเนี้ย อีกเที่ยวหนึ่งครับ ฝนเพิ่งเสาร์ได้สองสองมือครับสามมือ สามมือนี่แหละครับประมาณสามมือสี่มือนี่สามสี่มือนี่แหละครับ ดินก็ยังจะชุ่มแน่อยู่ครับ นี่ครับกำลังเงา มันกำลัง สีเน่าครับ เลือกเข้ามาเบิ่งกะ ฝากติดตามได้ด้วยครับ ก็เลยติดตามไปแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ อ่าเพื่อฟังมีหูเรื่องก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ว่า เว้าภาษาผู้ไทยเว้าภาษาเพ้อ ฟังมีหูเรื่องแนวนั้นแนวนี้ก็ ต่อครับ ผมก็สิอยู่ร่มแล้วล่ะครับ แดดครับ เดี๋ยวผมก็จะไปย่างไปอยู่ร่มแล้ว ไว้ครับ แดดเกินครับ เอาละครับ รอครับเดี๋ยวสิเฮ็ดดีเป็น อี พี สองครับจากคลิปครับ เดี๋ยวเฮ็ดยาวหลายมันสิน่าเบื่อครับ เสียลุ้น มาเสือเนาะเสียลุ้น ครับ เสียลุ้นครับ เคยผู้ใหญ่ครับ สั้นก็ ผมขอจบคลิปส่ำนี้เนาะครับเนาะ เพื่อเหลือเฮาบ่เบิ่งก็ฝากติดตามช่องบ่าว ภูไทมันด้วยครับ เพื่อเหลือติดตามอยู่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสั้นก็จบคลิปส่ำนี้แหละครับ